แขกผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่งานแถลงข่าวการประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ สุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะได้ทราบรายชื่อของภาพยนตร์นะคะที่ฉายในปีที่แล้วนะคะว่าใครเข้ารอบสุดท้ายกัน
ครับ ครับ ก็จะเป็นส่วนของคนเบื้องหลังนี่คือคนทำหนังหรือว่านักแสดงและส่วนที่สำคัญนั่นคือเรียกว่าเป็นแรงผลักดันสำคัญนะครับให้ภาพยนตร์ไทยและวงการภาพยนตร์ไทยก้าวสู่ระดับสากลนั่นคือคนที่ชื่นชอบในภาพยนตร์ทั้งหลายนั่นเองนะครับผมนะครับร่วมกันสนับสนุนครับแล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยให้เติบโตไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและมีประสิทธิภาพครับ
ค่ะ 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 ความร่วมมืออันดีนะคะระหว่างสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติแล้วร่วมมือกับกระทรวงวัฒนธรรมและสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนหรือ เอ็ดด้า กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมค่ะ
ครับวันนี้เราจะขออนุญาตเริ่มต้นด้วย วี ที อาร์ ประมวลภาพรวมทั้งหมดของภาพยนตร์ไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันก่อนเชิญชมครับ
เชิญชมค่ะ
ความเงียบมีหลายระดับ ตั้งแต่เงียบจนได้ยินเสียงใบไม้ไหว เสียงกระพือปีกของแมลงกลางคืน เสียงเข็มวินาทีเดิน เสียงหัวใจเต้น และที่สุดของที่สุดของความเงียบ ก็คือ
และตอนนี้นะคะผลการคัดเลือกภาพยนตร์ในปีที่ผ่านมานะคะ เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เรามาลุ้นกันค่ะว่าภาพยนตร์เรื่องใดและใครบ้างจะได้เข้าชิงนะคะทั้ง สิบเจ็ด บ้างนะคะ ณัฐนันท์ฉิมประเสริฐจากมอนซ่อนผี ทศพรภูลนาคจากผีหาอโยธยา บริษัท Alternate Studio จำกัดจากรุ่นพี่ บริษัท อิกดาซิลกรุ๊ปจำกัด บริษัท Riff Animation Studio จำกัดจากเมไหนไฟแรงเฟอร์
ที่เข้าชิงรางวัลสาขาที่สองครับนั่นคือเทคนิคพิเศษการแต่งหน้ายอดเยี่ยม Best Makeup Effects นั่นเองนะครับเริ่มต้นจากเบญจวรรณสร้อยอินครับจากฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอเมธาพันธ์ปิติธัญพัฒน์ยิหาอโยธยา พงรักกิจบำรุงจากฟอร์ฮีแล พัทธิราพุทธสุรเศรษฐ์จากรุ่นพี่ และศิวกรสุขลังการจากอาบัตครับ
คนจากพี่ชาย My Hero วสิชยาโมจนกุลจากมนเลิฟสิบหมื่น วาสนาเบญจชาติจากฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ สุกัญญามะเรืองประดิษฐ์จากฟอร์ฮีแล สุธีเหมือนวาจาจากเมไหนไฟแรงเฟอร์ค่ะ
Best Art Direction ครับเริ่มต้นจากไพโรจน์ศิริวัฒน์ครับจากฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ ไพโรจน์ศิริวัฒน์ครับจากอนธการ ราสิเกสุการจากสแนปแค่ได้คิดถึง สาลินีเขมจรัสจากที่ว่างระหว่างสมุทร และอัครเดชแก้วโคตรครับจากเมไหนไฟแรงเฟร่อ
เต็มนิธิกุลจากอนธการ ชัยบัณฑิตพืชผลทรัพย์จาก Snap แค่ได้คิดถึง หัวลำโพงลิดิมจากฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ หัวลำโพงลิดิมจากเมไหนไฟแรงเฟร่อค่ะ
ถัดไปนะครับยังคงอยู่เรื่องราวกับดนตรีนะครับแต่ว่าคราวนี้จะเป็นสาขาเพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยม Best Original Song นะครับเริ่มต้นด้วยเพลงเธอเดินเข้ามาจากรุ่นพี่ เพลงไม่มีเธอจากลัติจูดที่หก เพลงไหนๆจากเมไหนไฟแรงเฟร่อ เพลงสายตาจากสองห้าสามแปดเอาเธอมาจีบ และเพลงสุดสายตาจากเดอะดาวครับ
ยังอยู่ที่ดนตรีอยู่นะคะ
ครับผม
สาขาที่ เจ็ด ค่ะ สาขาบันทึกเสียงและผสมเสียงยอดเยี่ยม Best Recording และ Sound Mixing ค่ะ บริษัทกันตนา Sound Studio จำกัดจากฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ บริษัทกันตนา Sound Studio จำกัดจากเมไหนไฟแรงเฟร่อ นพวัฒน์ลิขิตวงศ์จากอนชการ สราวุธผันทาและอัครินเฉลิมกัลยาณมิตรจาก Snap แค่ได้คิดถึง Photography ค่ะ ชัยพฤกษ์เฉลิมพรพาณิชย์และกมลพันธ์ยิ้วทองจากอนชการ ชาญกิจธรรมนิวิไกรพงศ์จากฟอฮีแล นิรมนลอสจากฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ หม่อมราชวงศ์อัมพรพลยุคนจาก Snap แค่ได้คิดถึง อุรุพงษ์รักษาสัตว์จากเพลงของข้าวค่ะ
ถัดไปนะครับจะเป็นภาพยนตร์ที่เข้าชิงรางวัลในสาขาที่ สิบ ครับนั่นคือสาขาภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยม Best Documentary ครับเริ่มต้นจาก The Down จากบริษัท Day Poets จำกัดครับ เพลงของข้าวจากบริษัท Extra Wording จำกัดครับ และ Vanishing Point จากบริษัท Mid House Sound Film จำกัดครับ
รงทศพล ทิพย์ทินกร ณัฐพล บุญประกอบจากเมไหนไฟแรงเฟร่อค่ะ นวพลธำรงรัตนฤทธิ์จากฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ อนุชาบุญยวัฒนะและวาสุเทพเกตเพชรจากอนชการค่ะ
ครับผมนะครับจากเรื่องราวของเบื้องหลังครับคราวนี้มาเบื้องหน้ากันบ้างนะครับกับลำดับสาขาที่ สิบสอง ผู้แสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม Best Supporting Actress นะครับเริ่มต้นจากดวงใจฮิรันศรีจากอนธการครับ นริกุลเกตประภากรจากเมไหนไฟแรงเฟร่อ พิมพันธ์ชลายนคุปครับจากอาปัต วิลเลตวอเทียจากฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ และอาภาภาวิไลจากแม่เบียครับ
สาขาที่ สิบสาม สาขาต่อไปค่ะ เป็นสาขาผู้แสดงสมทบชายยอดเยี่ยม Best Supporting Actor ค่ะ กฤษณะพันเพ็งจาก Snap แค่ได้คิดถึง ต่อพงษ์จันทบุปผา จากฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ ธนภพลีรัตนขจรจากไม่ไหนไฟแรงเฟร่อ อิงครัตน์ดำรงศักดิ์กุลจากพี่ชายมาฮีโร่ โอบนิธิวิวัฒนวรางจากอนชการค่ะ
จากผู้แสดงสมทบนะครับคราวนี้มาในผู้แสดงนำกันบ้างนะครับเริ่มต้นกับสาขาผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยม Best Actress นะครับเริ่มจากดาวิกาโฮเน่ครับจากฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ พลอยสอนนรินทร์จากอาบัติ พิมชนกลือวิเศษไพบูลย์จากสองห้าสามแปดอัลเทอร์นาทีฟวรันทรปานินจาก Snap แค่ได้คิดถึง และสุทัศตาอุดมศิลป์จากเมไหนไฟแรงเฟร่อครับ
ค่ะมีผู้แสดงนำหญิงแล้วก็ต้องมีผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมนะคะ
ครับผม
ในสาขาที่ สิบห้า ค่ะ สาขาผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยม Best Actor ค่ะ ซันนี่ศรีสุศรีสุวรรณเมธานนท์ค่ะ จากฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ ธีระชุติกุลจากพี่ชาย My Hero โทนี่รากแก่นจาก Snap แค่ได้คิดถึง ทิติมหาโยธารักษ์จากเมไหนไฟแรงเฟร่อ อัธพันธ์ภูลสวัสดิ์จากอนชการค่ะ
จากนักแสดงนะครับคราวนี้มาถึงผู้กำกับกันบ้างนะครับกับลำดับสาขาที่ สิบหก ครับสาขาผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม Best Director เริ่มต้นจากพงเดชจตุรันรัศมีจาก Snap แค่ได้คิดถึง จอชคิมจากพี่ชาย My Hero ชัยนพบุญประกอบจากเมไหนไฟแรงเฟร่อ นวพลธำรงรัตนฤทธิ์จากฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ และอนุชาบุญยวัฒนะจากอนธการครับ
มาถึงสาขาสุดท้ายค่ะ สาขาที่ สิบเจ็ด นะคะ สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม Best Picture ค่ะ Snap แค่ได้คิดถึงบริษัท True Corporation จำกัด บริษัท ซองซาว Production จำกัด บริษัท North Star Production จำกัด พี่ชาย My Hero จากบริษัท Electric Green Film จำกัด ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอจากบริษัท จี เอ็ม เอ็ม ไทยฮับจำกัด อนทการจากบริษัท G Village Co Create Hub จำกัด อาปัดบริษัทสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับผู้เข้ารอบสุดท้ายครับทั้ง สิบเจ็ด ประเภทรางวัลครับกับงานประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบห้า ครับและเราก็จะไปลุ้นกันนะครับว่าในแต่ละสาขารางวัลครับใครจะเป็นสุดยอดกันบ้างนะครับความร่วมมือกับการจัดงานในครั้งนี้อย่างเป็นทางการนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับคุณวิสูตร ภูลวรลักษณ์ครับประธานสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติครับ
เสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ ลำดับต่อไปค่ะขอกราบเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรอภินันท์ โปษยานนท์ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
และสุดท้ายครับ ดรรัฐศาสตร์ กรสูตรครับผู้อำนวยการอาวุโสสำนักส่งเสริมธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนหรือว่า เอ็ดด้า ครับ
อันนี้คือความร่วมมืออันดีนะคะระหว่างสามหน่วยงานนะคะในงานประกาศสำหรับคนทำหนังอย่างแท้จริงเป็นกำลังใจและเป็นแรงผลักดันนะคะให้ผลิตหนังดีๆออกมาแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ถูกต้องครับ ครับผม ครับผมนะครับแล้วก็ส่วนที่สำคัญจริงๆ
แล้วห้า สี่สามสองหนึ่ง
สี่ สาม สอง หนึ่ง และนี่คือความร่วมมือกันนะครับระหว่างสามหน่วยงานในการ
เห็นเห็นพวกเราบนเวทีเนี่ย
นี่แค่วันประกาศโนมินีคณะกรรมการตัดสินรางวัลนะครับคณะผู้บริหารสมาพันธ์ภาพยนตร์นะครับที่ร่วมเข้าชิง
สิบเจ็ด ประเภทรางวัลในงานประกาศผลรางวัลสุพรรณหงส์
ก็ เดินหน้าหนังไทยก็เหมือนกับเดินหน้าประเทศไทยนะครับผมคิดว่า เมื่อสภาพของหนังไทยเป็นอย่างนี้เนี่ยภาครัฐยิ่งต้องเข้ามาสนับสนุนนะครับตามยุทธศาสตร์ของกระทรวงเนี่ยเราต้องมีการสนับสนุนบุคลากรการสร้าง บุคลากรที่สำคัญนะครับก็คงไม่ใช่เรื่องของผู้กำกับนักแสดง ผู้ถ่ายทำการแต่งหน้านะครับ ฉากแม้แต่ special effect ต่างๆเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรม ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คืออุตสาหกรรม แล้วเราต้องผลักดันให้ไทยดูไทย เสมือนกับว่าเกาหลีเขาขับเคลื่อนมาได้ยังไง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็คือเกาหลีคือเกาหลี อินเดียอินเดียเกาจีนคือจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการที่เรามองว่า กระแสของภาพยนตร์จะเป็น เซียต่างชาติฮอลลีวูดเข้ามา รุกกระหน่ำเราในปัจจุบันนี้เนี่ย ก็เป็นจริงอย่างนั้นแต่ว่าเราต้องลุกขึ้นมานะครับอย่างที่คุณวิสุทธิ์บอก เห็นศักยภาพแล้วก็สนับสนุน บุคลากรแล้วก็ทรัพย์สินของเรานะครับเชิงบุคลากรให้ก้าวหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยภาครัฐต้องรู้ว่าจะทำอะไรและไม่ทำอะไรนะครับแต่เราคงจะต้องมองว่าถ้าเกิดขาด ตรงไหนนะครับเราก็ไปสนับสนุนซึ่งทางกระทรวงเราเนี่ยก็สนับสนุนงานสุพรรณหงส์มา โดยตลอดนะครับก็ผมคิดว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่มีเสน่ห์นะครับก็ผมอยากจะให้เห็นเป็นตัวพลิกนะครับว่าปีหน้านี้เราจะได้เข้าสู่วงการที่สามารถที่จะ ได้ทั้งได้ทั้งซอยและทั้งกล่องนะครับสามารถที่จะไป สร้างแล้วก็เมื่อกี้มีคนบอกว่าแล้วหนังอินดี้เป็นยังไงทำไมหนังอินดี้เยอะก็หนังอินดี้นี่แหละครับไปไปสร้างชื่อเสียงให้กับบ้านเราและต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสนับสนุนทั้ง กระแส
มีแบบว่ามีจะแบบเลยรู้มาทำทำก็คือแบบว่าผู้กำกับนอกกระแสบางคนเราก็แบบบางทีในของเรียนอะไรอย่างเงี้ยคนก็โกง คนในฉายก็แบบ ก็แบบ
ครับ เข้าใจครับคือกรณีนี้นะครับ เราเราคงที่จะลงทุนด้วยด้วย ที่ซันเฮาส์ที่แถว อาร์ ซี เอ เนี่ยก็มีที่เปิดนะครับแต่ว่าผมคิดว่าเราก็ต้องเปิดโอกาสนะครับให้หนังเหล่านี้เนี่ยมีพื้นที่ฉายมากขึ้นแต่คงไม่ใช่ฉายอย่างเดียวนะครับก็คือการลงทุนจากแล้วก็วิจารณ์ด้วยว่าทั้งหนังในกระแสและนอกกระแสเนี่ยเมื่อฉายแล้วขับเคลื่อนแล้วเนี่ยต้องมานั่งคุยกันนะครับให้เกิดความเข้าใจ ว่าตรงนั้นเป็นเรื่องยังไงให้กับความยากลำบากยังไงรวมทั้งเรื่องของการวิจารณ์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้อง รับกันไปด้วยครับ
ในส่วนของงบประมาณนะคะทางกระทรวงจะมีอ่ายังไงที่ช่วยสนับสนุนหนังนอกกระแสนะคะ
ก็สนับสนับสนุนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปธนาคารก็มี การคัดเลือกนะครับภาพยนตร์และผู้กำกับทั้งในนอกกระแสเนี่ยไป ทำการลงทุนร่วมนะครับตรงนี้เนี่ยเรามองว่า เรื่องของ cash rebate นะครับเป็นเรื่องหนึ่งที่ทางรัฐบาลเนี่ยกำลังขับเคลื่อนเพราะว่าเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็น สิงคโปร์มาเลเซียเนี่ยก็มีการกระตุ้นนะครับให้ เมืองนอกบริษัทที่เมืองนอกเนี่ยเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันเพราะฉะนั้นทางการลดหย่อนภาษีก็ดีหรือการคืนเงินให้กับบริษัทเนี่ยเราก็ทำแต่ว่าเรื่องของนอกกระแสเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าจริงๆแล้วกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยขับเคลื่อนมาตลอดตั้งแต่เจ้ยไปจนถึงเป็ดเองหรือใครก็ตามที่เราสนับสนุนเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเป็นเป็น คนที่สำคัญยิ่งนะครับก็ผมคิดว่าท่านเหล่านี้เป็น เป็นทูตเชิงวัฒนธรรมที่เราต้องต้องสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง
ในปี